อ่ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะการเกิดภาพจากเลนส์เว้านะครับ ก็จะมี เขาบอกว่าถ้าเป็นเลนส์เว้าเนี่ยเกิดภาพได้ชนิดเดียวนะครับ คือภาพเสมือนหัวตั้งที่มีขนาดเล็กกว่าวัตถุไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งใดนะครับ ก็คือถ้าเป็นเลนส์นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าที่มันเกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุอย่างเดียว เป็นเพราะว่าอ่าเลนส์เว้านั้นมันจะทำหน้าที่กระจายแสงอย่างเดียว มันจะไม่มีโอกาสเลยที่จะเกิดภาพจริง เพราะรังสีอ่าจริงๆของแสงนั้นไม่มีโอกาสจะมาตัดกันนะครับอ่าแล้วก็ได้ภาพที่ขนาดเล็กกว่าวัตถุด้วยนะครับอ่าเลนส์เว้าเนี่ยจะมีลักษณะการเกิดภาพเนี่ย คล้ายนะครับ คล้ายกับกระจกนูนนะครับ อันนี้ครูเสริมให้ จะคล้ายกับกระจกนูน นักเรียนลองกลับไปดูได้นะครับ คือเกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ คล้ายกับกระจกนูนนะครับ ส่วนถ้าเป็นเลนส์นูนนะครับ จะสลับกันนะ เลนส์นูนจะเกิดภาพคล้ายกับ อะไรครับ ลองเดาสิ กระจกเว้านั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะการเกิดภาพที่มันจะคล้ายๆกันนะครับ อ่า ตัวต่อไปไปดูอะไร